คุณตำรวจ เละเป็นโจ๊กเลยครับ ดูสิครับเนี่ย
ใจเย็นๆ ค่อยๆเล่าให้เข้าใจ รอยนั้นไซท่านได้แต่ใดมา
ผมโดนลุมทำร้ายครับ นักมวยทั้งค่ายอ่ะใครจะไปสู้ไหวอ่ะ
และเป็นโจ๊กแค่เนี้ยน้อยป่ะ เห็นนักเรียนข้ามถนนไม่มีน้ำใจ เหยียบมิดกับชนพวกของกระจาย
โอ้ยทำไมข้ามถนนกันแบบนี้เนี่ย ไม่เห็นรถกันหรือยังไง
พวกเราเลยจัดแม่ไม้มวยไทยเป็นคนละเท